สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Slap Tower นะคะ แป๊บนึงค่ะ Slap Tower เปลี่ยนสีแล้วเหรอ ตอนแรก Slap Tower ไม่เป็นสีนี้นะ ใช่ไหม หรือว่าลืมสังเกต เพิ่งเริ่มก็มีการแกล้งกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอแกล้งคนนี้คนเดียว <laughs> อันนี้แกล้งกันด้วยเพื่อนไม่ปีนขึ้นมา อ๋อเพื่อนหล่นเหรอ งั้นขอโดดอันนี้ โอ้ยว่ากระโดดกะ อุ๊ย มีทางลัดด้วย ใครทุบใคร โอ้ยหล่นฮะ เกือบได้แหละ เริ่มใหม่ก็ได้ เอาอันนี้หายด้วยเหรอ นึกว่าไม่หายเพราะว่าโดดไปแล้ว ได้แล้ว แบบนี้ละตายแน่นอนเอาเพื่อน นี่ไงว่าแล้ว โอ้โห อุ๊ย ดังเกิน โอ้โห มีทางแกล้งแค่หนึ่งอันเหรอ ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ก็ได้ เสียงดังเกินกว่าแบบ อันนี้ไม่หายนี่ วันนี้นะคะเราก็มาเอาคืนคนที่ชอบแกล้งกันเลยดีไหม นี่คนนี้ถือมือตบกระตบเราด้วย เฮ้ยอันไหน โอเค ไว้สมไม่โดน อุ้ยคนนี้เขากดไลค์เกมแล้วก็ โอ้ยอะไรอะเผลอเดินลงแล้วก็โหลดเลยอะ <laughs> ทุกคน ไปใหม่ วันนี้เราก็มาแกล้งคนเลย แกล้งคนเนี่ยแหละสนุกที่สุด ไม่ได้แกล้งคนหรอกก็เหมือนแบบว่าเอาคืนคนที่ชอบแกล้ง แต่ขอแกล้งคนนี้คนเดียว ว้ายแกตีเราเหรอว้าย ตอนแรกก็ไม่ได้ตีเขาก็ตีคนอื่นแต่เขาดันมาตีเราอะ ไปใหม่ก็ได้นะทุกคน ไปยังไงอะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่เมื่อกี้เขาแกล้งเราด่านไหน นี่แกล้งด่านนั้น เพื่อนไม่แกล้งใช่ไหมเอาเพื่อนแกล้งด้วย เพื่อนขอโทษนะ นี่นะทุกคนก็ถึงแล้ว เราขออนุญาตแกล้ง เจ้าของแหลม เมื่อกี้ไม่ได้พูดใช่ไหม นี่คนนี้ชอบตบเรา คนเนี้ย ชอบตบเราแทนที่เรายังไม่ได้ทำอะไร นะคะ ว่า เนี่ยเห็นไหมว่าเขาว่ากดอันนั้นก่อนแล้วก็ให้เราหล่น เย่คนนี้ช่วยตบ เนี่ยคนนี้เขาก็ตบเห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วไม่เชื่อ ไม่ใช่ไม่มีใครไม่เชื่อถ้าเกิดเราไปถึงด่านนั้นแล้วเขาแกล้งเราไม่กลัวนะเพราะว่าเราไต่กำแพงเป็น <coughs> เจอดีแน่ <coughs> เขานะคะพูดถึงเขา แต่ว่าเขามีมือตบทอง ไม่ใช่ทองเขามีมือตบเงินอะ อาจจะผ่านออบบี้อันนั้นที่เราไปแล้วก็ได้ เดี๋ยวเราก็ไปหาเขานะ เนี่ยคนนี้เขาแกล้งทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปเลย โอ๊ยไปไม่ได้อะ มันอยู่ไกลมากเลยนะทุกคนค่ะว่า งั้นเราขอไปรับมือตบก่อน โอ้ยทุกคนอย่าตบกันนะ บอกว่าอย่าตบ ห่อย อะไรเราเกี่ยวอะไรด้วย เราไม่เกี่ยว เราไม่เกี่ยวอะไรนะแกตบคนละคน โอ้ยช่วยด้วย มันยากมากเลยนะทุกคน ทำไมทุกคนชอบแกล้งตบกันนะ ขอโทษ คนที่หล่นเมื่อกี้นะคะ ขอโทษ ไม่ระวัง โอ้ยอะไรอ่ะ ตายเฉยเลยทุกคน หวังว่าไม่มีใครแกล้ง โอ้ยเพื่อนยังผ่านมาได้อีก มาเลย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  โอเค อ่ะ เพื่อนหล่น เพื่อนคนนี้ก็แกล้งเราไหมทุกคน เกือบหล่นเมื่อกี้ เพื่อนแกอย่าไปเมื่อกี้ฉันหล่น อันนี้มันลื่นใช่ไหม เห็นมันแบบเนี้ยรู้เลย หุย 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 ไปได้ไง อันนี้มันไม่หายแต่ว่ามันลื่นนะทุกคน รอตาย ตาย ตาย อุ๊ยดีอ่ะมือตบไม่หาย แล้วฉันตบใคร เผลอตบนะคะเมื่อกี้ ก็อาจจะไม่ได้พูดเยอะหน่อยเพราะว่า ไม่รู้นะคะว่าก็พูดอะไร โหลดหลายรอบแล้ว ด่านเนี้ย แต่ว่ามีมือตบแล้ว ก็ไม่กลัวแล้วก็ดีใจ ไม่ดีใจแล้ว เธอพิมพ์ว่าโกนะ เนี่ยมันชอบหล่นมันยากอยู่นะ คนนี้ไงจ๊ะ เราโมโหคนที่แกล้งคนด่านไอ้นั่นมากเลย ก็แกล้งทำไมก่อนก็ไม่รู้นะคะ เขามีคนแกล้งนั่นไง คนเดิม นี่ไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีมือตบค่อยแก้แค้น คนเดิมเลยนะคนเดิมเลยนี่มือตบเราไม่กลัว นี่ด้วย เดี๋ยวเราก็ไปแก้แค้นกันทุกคนโอ้ย ก่อนจะแก้แค้นก็หล่นมาหนึ่งทีนะ อย่าโดนเลเซอร์อย่าโดนโอเคไม่โดน อย่าโดนนะโอเคไม่โดนนี่เพื่อนคนนั้นเลยที่ชอบแกล้งแต่ว่าเราก็ นี่ไงว่าแล้วเรานึกว่าเขาไม่แกล้งก็เลยเกินไม่โดดกำแพงครั้งนี้กระโดดกำแพงแต่โดดหล่นแน่เชื่อไหมทุกคน ทุกคนที่อยากให้เราเล่นแบบพูดหรือไม่ก็เล่นแบบไม่พูดทุกคนก็บอกมานะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไง โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าก็ลงแบบ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ลงแบบไม่พูดนะคะ คลิปหน้าก็ลงแบบไม่พูดแล้วก็แบบว่า เล่นเก่ง เพราะว่าอันนี้ยังเล่นไม่เก่งเดี๋ยวต้องไปซ้อมเพื่อ เลือดก็ลดเด้อ อย่าให้เลือดลดเพราะว่าไม่ชอบ ว้ายคนนั้นไม่อยู่แล้วนี่นะเฮ้ยอย่าตบเรานะ เพื่อนคนนั้นหายแล้วนี่นะ ใครแกล้งนะตบแน่ เฮ้ยเพื่อนแกตบไว้ไม่โดน ตบทำไมก่อนมูฮ่าฮ่านี่ไงเพื่อนคนนั้นหล่นรู้เลย ฮ่าสม เขานึกว่าไม่มีใครแกล้ง มูฮ่าฮ่า <laughs> ฮิ แกตบทำไม <laughs> ไม่ใช่เราทำใครตบเธอไม่รู้แต่ฉันไม่ได้ตบ ขอบใจนะเพื่อน เคคนนี้ไม่แกล้ง หุยเสียงดังมากอ้าวเพื่อนคนนั้นหล่นใครตบ แกใช่ไหม เออ ตบหล่นแล้ว มาเลยเพื่อนไม่แกล้ง มีคนทำเพื่อนฉันหล่นนะเพราะฉะนั้นฉันตบไอ้คนนั้น ดูนี่มาเลยเพื่อน เฮ้ยใครถือมือตบน่ากลัว แกก็แกล้งเพื่อนเอ้ยแกล้งเราด้วย ไม่ใช่แกล้งเพื่อนอย่างเดียว แกหล่นใช่ไหม มาเลย แกเจอดีแน่ แกมาไง ช่วยด้วยหล่นทั้งคู่ หล่นทั้งคู่แหละ แล้วเพื่อนรักเราอยู่ไหน มีใครเจอตัวม่วงไหมในเนี่ย ตัวม่วงรักเขามากนี่หน้าคนนี้ไม่ไป โอ้ยเราจำได้นะว่าเมื่อกี้ใครตบเราเดี๋ยวก็ไปตบกับ คนนี้ร้องไห้แล้วก็โมโหแล้วไปตบคนอื่นทำไม คนนี้ร้องไห้ที่มีคนแกล้งเขา เขาทำหัวใจแตกเขาก็เลยไปตบคนอื่นแปลกไหมทุกคน ก็ตบคนอื่นทำไมโอ๊ยเลือดลด ไม่อยากให้เลือดลดนี่ไงเพื่อนเราเพื่อน เพื่อนตีเราทำไมอ่ะฮะ เธอเพื่อนเรานะตบเราทำไม
หนูเองเป็นเด็กติดเกมมาก่อนคุณพ่อคุณแม่ด่าแม่แบบใช้ไม้แขวนเสื้อตีแบบบ่อยมาก
ขอโทษหล่นด้วยดีกว่า เพื่อนไปทางนั้นเหรอ
หนูเองเป็นเด็กติดเกมมาก่อนคุณพ่อ
<laughs> เดินอะไรพร้อมกันไหม
หนูเองเป็นเด็ก
เราก็ตามเขาอะ จะมีคนแกล้งแน่ โอ้ยนั่นไงบล็อกหายแต่ว่าก็หล่นอยู่ดี เราหล่นแล้วเพราะฉะนั้นก็ไป ไม่ นี่ผู้ชายคนนี้จำได้ว่าชุดครึ่ง โอ้ยนี่มันตบเช้า โอ้ย เมื่อกี้เห็นผู้หญิงคนที่ชอบแกล้งอยู่ตรงนู้นไหมโอ้ย หล่นอีกแล้วจ้า เหมือนกับว่าเขากำลังแกล้งไอ้ผมม่วงอยู่นะ นี่คนนี้เอ้ย นี่ทุกคนเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ไหม
ไม่ดีอ่ะฉันจะไม่ฟังข้ออ้างอะไรของเธออีกแล้ว
ขอโทษต่อผิดคนคนนั้นมันหล่นไหม
แค่1 เดือนถ้าไม่ได้ร้านนี้จะต้องเป็นของฉัน
นี่ทุกคน เห็นไหมว่าผู้หญิงคนนั้นมันไอ้นั่นอยู่นะ
จะได้มีเงินไปใช้หนี้
แล้วก็ผู้ชายคนที่แกล้ง
มิทีนตามเจ๊เข้าไปในร้าน
ถ้าโปรดอย่าแกล้งเรานะ
ทุกคนคะวันนี้ที่เจ๊มา
เฮ้ย เพื่อนม่วงเพื่อนเราไปแกล้งเราทำไมอ่ะ เดี๋ยวบอกเขาก่อน
พี่พรโอเคไหมคะไม่เป็นไรนะคะเจ๊ก็ช่วยค่ารักษาหมดไปหลายแสนแล้วค่ะน้องมิทีนเขาก็ไม่อยากจะรบกวนเจ๊ค่ะเขาก็เลยจะมาไลฟ์ขายของหาเงินค่ารักษาให้คุณแม่นะคะ
เขาเป็นคนไทยหรือคนอังกฤษก็ไม่รู้นะคะ <laughs> แต่พี่ไปก่อน แต่ที่จริงเราไม่ได้ I love you เขาจริงๆหรอก
ด้วยนะคะทุกคนพี่พรจะได้มีเงินไปรักษา
แต่ว่าเราแค่ไม่อยากให้เขาตบเราแค่นั้นเอง เอ้ยไม่ได้ตบแกล้งเรา นี่แน่ เฮ้ยเป็นไปได้ไง ทุกคนวายไม่โดนวาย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 ส่งน้ำตาส่งน้ำหน้าส่ง มัว เขาโลน เขาทำเหมือนตัวค้างแล้วก็ตัวนิ่งนะคะแต่ที่จริงเขาไม่ได้ตัวค้าง น่ะผู้หญิงถ้ามีผู้หญิงคนนั้นแกล้งแน่นอน เห็นไหมทุกคน เอ้ยได้แค่หนึ่งแป๊บเอ ไปใหม่ครั้งนี้ก็ไปให้รอดแล้วก็แก้แค้นผู้หญิงไอผมไอนั่นนะคะ ขอบอกว่าเกมเนี้ยเล่น